สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ ใน EP ในเรื่องของ ประโยคเปิดนะครับซึ่งอยู่ในเรื่องตรรกศาสตร์ก็คือเรื่องต่อ EP ที่แล้วก็คือการให้เหตุผลเนาะ EP นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องประโยคเปิด คำว่าประโยคเปิดก็คือเป็นประโยคนะครับประโยคที่ ฟังแล้ว ยังไม่หาคำตอบได้เนาะเป็นประโยคเปิดหรือประโยค ต้นๆนั่นเองนะครับหัวใจของประโยคเปิดเลยเนี่ยนักเรียนเห็นหัวใจของครูเขียนไว้ไหมครับที่ครูเขียนไว้ตรงนี้ก็คือเพื่อมอบหัวใจให้นักเรียนนะครับก็คือเป็นประโยคเปิดเนาะจำไว้สิ่งสำคัญในประโยคเปิดนะครับก็คือเป็นประโยคบอกเล่านะครับ หรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปรนะครับ เรามาดูตัวอย่างนี่ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ประโยค เปิด เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปรเป็นยังไง นะครับ เรามาดูข้อแรกกันข้อที่1เลย นะครับ ตัวอย่างข้อที่1นะครับ เขาเป็นนักเรียนใช่หรือไม่ ประโยคข้อนี้ เป็นประโยคแบบไหนลูกคำถามไหม หรือ เป็นประโยคบอกเล่าไหมหรือปฏิเสธไหม เราดูเรื่องง่ายๆก็คือข้อที่1เนี้ย ประโยคข้อที่1เป็นประโยคคำถามนะครับ ซึ่ง ในคำว่าประโยคเปิด ความหมายของประโยคเปิดจะไม่มีคำว่าประโยคคำถามนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบเลยนะครับ ใน ข้อที่1เวลาเราตอบนะครับ เราจะต้องตอบว่า ไม่เป็นประโยค นะครับไม่เป็นประโยคเนาะ ครูลืมเขียนหัวข้อมานะครับหัวข้อมันจะบอกว่า จง บอกว่าเป็นประพจน์ หรือ ประโยคเปิดนะครับซึ่งในข้อที่1มันไม่เป็น ประโยคเปิดเลยนะครับและก็ไม่เป็นประพจน์เนาะ เราก็จะเขียนว่าคำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งประพจน์และ ประโยคเปิดนะครับ ข้อที่ 1 ไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด ทำไมถึงไม่เป็นประพจน์ ประพจน์จะต้องมีค่า ถึงความที่เป็นจริงแล้วนะครับ ต้องผ่านจากกุตัวแปรแล้วถึงจะเป็นประพจน์ได้นะครับ เนาะเราต้องเข้าใจคำว่าประโยคก่อน รูปแบบประโยคมันเป็นแบบไหนนะครับ ข้อที่ 2 มาดูกัน นักเรียนเห็นคำว่าถ้ากับแล้วไหมนั่น ถ้ากับแล้วเราเจอบ่อยนะครับ ข้อที่2เนี่ยถ้ากับแล้วเราเจอบ่อย ถ้ากับแล้วเราเจอบ่อยนะครับ มันอยู่ในรูปอะไรเนี่ยรูปของประพจน์เนาะ แต่เราต้องมาดูว่ามันเป็นประพจน์หรือไม่หรือเป็นประโยคเปิดนะครับคำว่าจะเป็นประพจน์ได้ ต้องไม่ใช่ตัวแปรนะลูกต้องไม่ใช่ตัวแปรนะครับเรามาดู ถ้า เซตของ2เนี่ย เซตของ2นะครับไม่เป็นสับเซตของ เซต0 1แล้ว2เป็นสมาชิกของเซต0 1อันเนี้ย เราจะเห็นว่ามันไม่มีตัวแปรเลยนะครับมันมีแต่ตัวเลขกับ ประโยคต่างๆแบบเนี้ยถ้าเจอคำว่าถ้ากับแล้วตอบได้เลยว่าเป็นประพจน์นะครับเป็นประพจน์นะ จะพูดช้าๆลงนะครับข้อที่1พูดเร็วมากขอโทษนะลูก เรารู้แล้วว่ารูปแบบของประพจน์เป็นแบบไหนก็คือเจอถ้ากับแล้วแล้วข้างในในประโยคนั้นนะครับ มันไม่ใช่ตัวแปรเนาะมันเป็นตัวเลขมาแบบนี้เลยให้มันเป็นประพจน์นะครับเรามาดูข้อที่3เอ้า เราเจอ x x อ้าวมันเป็นตัวแปรเนี่ยลองมาอ่านดู x กำลัง2บวก x ลบ3เท่ากับ0เอ้า เป็นประโยคแบบไหนลูก มันเป็นประโยคบอกเล่านะครับซึ่งประโยคบอกเล่ามันเป็นหัวใจหลักของประโยคเปิดไหมลูกเป็นนะครับ เป็นหัวใจหลักของประโยคเปิดเนาะนะครับเพราะอย่างนั้นถ้าเราเจอตัวแปรแบบเนี้ยเจอพวก x x แบบเนี้ย คำเนี้ยตอบได้เลยว่าเป็นประโยคเปิดนะครับเป็นประโยคเปิด เจอแบบนี้ตอบว่าเป็นประโยคเปิดนะครับ เราไปดูข้อต่อไปข้อที่4นะครับ เธอเป็นนักคณิตศาสตร์ของโรงเรียน บอกเล่าไหมลูก บอกเล่านะครับ เธอเป็นนักคณิตศาสตร์ของโรงเรียน นะครับเป็นประโยคบอกเล่า แล้วทำไมข้อนี้ เป็นประโยคบอกเล่าที่บอกค่าความจริงยัง ยังนะครับ แค่บอกว่าเธอเป็น แต่ไม่ได้บอกว่าของโรงเรียนอะไรเนาะ มันยังมีคำว่าของโรงเรียนอยู่ ตัวนี้ซึ่งเป็นค่า x ซึ่งเราเจอมันเจอตัวแปร แล้วมันเป็นประโยคบอกเล่า ดังนั้นก็ต้องเป็นประโยคเปิดนะครับ เป็นประโยคเปิดนะ ประโยคเปิดนะครับ นี่อ้าวข้อที่ 5 นะครับลืมเขียนตอบเนาะเรามาดูข้อนี้ เราเจอถ้ากับแล้วเหมือนกันนะครับ เราเจอถ้ากับแล้วเหมือนกัน แต่ในประโยคนี้เจอ x ถ้าเราเจอ x เลย แบบเนี้ยมันจะเป็นประพจน์ไม่ได้ เพราะมันมีตัวแปรนะครับ ถ้าเจอถ้ากับแล้วเนาะมันจะเป็นประพจน์นะครับ เรามองเหมือนรูปประพจน์เลย แต่ดันมาเจอคำว่า x ตัว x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  เรียนตัวนี้น่ะ มันเป็นตัวแปร ดังนั้นตอบให้เป็นประโยคเปิดไปเลย เพราะว่ามันยังไม่ทราบค่าความจริงนะลูก เป็นประโยคเปิดนะครับ เป็นประโยคเปิด นี่ เรื่องประโยคเปิดก็มีประมาณนี้นะครับ ยกมา 5 ตัวอย่างเนาะ จงจำไว้หัวข้อคำว่าประโยคเปิดก็คือเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มีตัวแปรเนาะนะครับ ที่มีตัวแปร ตัวแปรก็คือตัวแปร x นี่แหละ ส่วนมากเขาก็จะใช้ตัวแปร x อ่ะครูจะถามคำถามหนึ่ง ถ้าสมมุติคำถามว่ายังไงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกะประโยคนี้กรุณา เจอคำว่ากรุณา ใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้า เป็นประโยคแบบไหนครับ นี่กรุณาใส่รองเท้า อันนี้เจอคำว่ากรุณาเป็นประโยคคำสั่งเลยนะลูก แล้วไม่ใช่ประโยคบอกเล่านะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นประโยคเปิดไหม ไม่เป็นนะครับ เวลาเขาให้ตอบมันเป็นประพจน์และเป็นประโยคเปิดไหม ไม่เป็นทั้งประพจน์และไม่เป็นประโยคเปิดนะครับต้องตอบว่า ไม่ใช่ทั้งประพจน์นะครับ และนะครับ ประโยคเปิดคำว่าประโยคเปิด นักเรียนก็ไปเข้าใจในหัวข้อมันให้ชัดเจน หัวใจหลักของประโยคเปิดคืออะไรนะครับจบแค่นี้นะครับใน EP นี้ โอเค ขอบคุณที่ตั้งใจมากนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ ถ้าไม่มีก็ทวงได้ในไลน์ห้องเรียนนะครับ